วันนี้เราจะมาเล่นเกมฟ้องแม่แน่
จากน้ำมันทาสับรอยอะไรนะจบมา
ผัดไทยมา
ก็มี
เอา
จงอยหมอยอยู่อันนึง
ผมก็น้อย อันที่มีก็เสือกเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
พี่น้องป.4สวัสดีครับ ผมปอนครับ
ผมปาล์มครับ
ผมปอนครับ
ผมปอนเหมือนกันครับ
วันนี้สนับสนุนโดยปลาจิ้งกั้ง
วันนี้เราจะมาเล่นเกมฟ้องแม่แน่
เย้ตั้งชื่อเองด้วยอีดอก
แฟนแน่นอน
ตุยแน่
แกตุยแน่ กติกาก็คือเดี๋ยวจะให้ฟ้องเป็นฟ้องการฟ้องซึ่งกันและกันรอบหนึ่งก็จะได้เป็นคู่ คนหนึ่งจะรับบทเป็นลูกก็คือเป็นคนฟ้อง อีกคนหนึ่งคือจะเป็นคนรับเรื่องก็คือเป็นหมาม้าแล้วก็จะจับโจทย์ขึ้นมาได้โจทย์อะไรเนี่ยเราก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปฟ้องหมาม้า โดยที่เราสามารถดูได้เป็นระยะนะแต่ว่าตอนดูก็คือลืมตาได้แต่ว่าตอนที่พิมพ์คือต้องหลับตาพิมพ์ให้เวลา2 นาทีคนที่เป็นรับบทหมาม้าเนี่ยจะต้องตอบให้ได้ว่าอีกฝ่ายฟ้องเรื่องอะไร
ก็คือเกมใบ้คำ แต่ว่าหลับตาพิมพ์นั่นแหละแค่นั้น
แล้วก็จะแข่งเป็นคู่
ใช่
สมมติก็คู่เจ๊ปาล์มก็นับคะแนนรวมกัน
ไปคนที่เป็นคนพิมพ์อ่ะ
จะได้คะแนนเท่านั้นโอเค
คนเป็นหมาม้าก็เบ้เบ้ก็ได้
ซื่อสัตย์เราต้องซื่อตรงเราเป็นหมาม้าเราต้องซื่อตรง
ขอพูดอะไรตอนนี้วะ
ใครชนะได้อะไร
ถามทุกครั้งเลยใครชนะได้แล้วมึงเคยได้อะไร
โอเคคนชนะเริ่มคนแรกนะ
คนออก
คนออก
คนไปเริ่มคนแรก
รู้ตั้งแต่รอบสอง
น้อยออก
อะไร
สาม
คนที่จะมาคู่กับน้องปายก็คือ ได้ก่อน
ถ่ายบัตรประชาชน
ใครอยากเล่นบ้าง ก็อยากเล่นเหรอโอเคเอาไป
สงสัยอยากแพ้
เออไม่ปล่อยเลย
แล้วให้มือเป็นคนตอบ
กูจะรอดไหมเนี่ยโอเคพร้อม
อันนี้ใครเป็นแม่นะ
บอกเป็นมาเป็นพูดให้ถูก พูดให้ถูก
เขาพูดใครเป็นแม่
เป็นมาหมอย่าชิงฟ้า
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ฉันคือชิงฟ้า
พร้อมนะครับ2 นาที จับเวลาครับ
สุดท้ายชีวิตพวกเราจบตรงหวังเองหนู
เจมันเน็ตมามีให้ แล้วอะไรมึงอ่ะไอ้จิ๋วเร็วตู้เย็นมีสุราเมลัย ของโกเหล้าเบียร์ของโกเอาไปทิ้งไม่ได้ ฟ้องแม่อะไรมึงอ่ะ
เหลือ36 วิจำแนกได้มามี วางแล้ว ตอนนี้ในตู้เย็นเบียร์2 ขวดโซจู
ไอ้นี่ยาวชิบหายเฮ้ยมันยาวขนาดนี้เลยผมว่ามันสั้นนิดเดียวเองนะเว้ย
น้องไวจะพิมพ์ทั้งหมดให้ไวอีกที
โอเค
10 9 8 7
ตู้เย็นเบียร์2 ขวด
ห้ามดูสิ หมดเวลา หมดเวลา
อ่ะตอบ
คุณได้รับสารอะไรมาบ้างครับ
ก็ตู้เย็นสุราเมลัยวายสุราเมลัย
คิดว่า bubble แรกคืออะไรครับ
เทมาตันมามีที่ว่างให้จองแล้ว ก็น่าจะประมาณว่าตลาดเทมาเนี่ย ไม่มีที่ว่างให้เจ้าแล้ว
ตลาดเทมาซื้อ
ตู้เย็นมีแต่สุราเมลุยของกอ
เมลุยแบบน่ารัก
เหล้าเบียร์
ไปมุ้ย
ของกาแฟจะเอาไปทิ้งก็ไม่ได้เขาก็พูดถึงว่าตู้เย็นเนี่ยก็คือสุราเมลัยของกอเยอะเอาไปทิ้งก็ไม่ได้ก็ดันจำได้ไม่มีที่วางแล้ว เหมือนไอ้คนคิดโจทย์มันอึดอัด
จะทำใช่ไหม ให้ตอบเป็นประโยคเลย
ม้าตู้เย็นไม่มีที่วางแล้ว
อ๋อเทมานี่คือม้าเออดูเป็นไปได้ดูเป็นไปได้ม้าตู้เย็นไม่มีที่ให้วางของแล้ว
ของแล้ว
เฮ้ย
แล้วเขากำลังด่าคนอยู่ด้วย
ตู้เย็นมีแต่สุราเมลัยของก้อเหล้าเบียร์ก้อก็เอาไปทิ้งไม่ได้ก้อดันจำได้อีก ไม่มีที่วางแล้ว ตอนนี้ตู้เย็นมีเบียร์2 ขวด โซจู น้ำแข็งอีกเพียบ
โอเค น้องไวจะเฉลย ถือว่า 90% เฉลยคือม้าในตู้เย็นไม่มีที่ให้วางของแล้ว ตู้เย็นมีแต่สุราเมลัยเหล้าเบียร์ของก๊อจะเอาไปทิ้งก็ไม่ได้ก็ดันจำได้อีกถ้าไม่ทิ้งก็ไม่มีที่วางแล้ว ตอนนี้ในตู้เย็นมีเบียร์2 ขวด โซจู3 ขวด น้ำแข็งอีกเพียบ
นี่ยิ้มยิ้มให้คนเดียวเลยอะคือบอกมา ของเจ๊โจ๊ก
ไม่อันนี้ก็คือให้ผู้ชมอ่ะดูแล้วก็ถ่ายว่านี่คือเรื่องจริงหรือจอจริง
กติกาเยอะที่กว่าก็ถือว่าสื่อสารถูกได้1 คะแนนจิ๋วได้
ต่อไปตาใคร
ตาจี
โอเคคุณจะเลือกใครเป็นผู้ตอบ
ผู้ตอบเลือกกอ
โอเค
ตามไปจำเอง
มันเหมือนแม่ <laughs> ชาวร็อก3 2 1 ไป ผ่านไป
30 วิแล้ว
ยังไม่มีอะไรส่งมาเลยครับ
โอ้ยหันไปอ่านแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้เหลืออีก 40 วิ
อันนี้ไม่ไปอันนี้ไม่
มาพักกันไอ้
10 9 8
ไม่ส่งดีกว่า
6
ไม่ต้องส่งมาหรอก
5 4 3 หมดเวลา
5 บรรทัดเป็นนี้ว่างไปแล้ว4
คุณเลือกผิดคนคุณต้องเลือกผม
ม้านอนเผ็ดหกแล้วมันแกงในผืดโซนมากลืนมวยทำโลกแซวจากนั้นมาทำสโรมไตขยะ ม้าเป็นคนเขมรไปแล้ว
หรือลองนี้ไหมลองอย่างนี้ไหมเหมือนบทละครปอยเล่นกับก้อย
มาอาผักยีมาอานาออนเพชรหกแล้วมันแกงในพือโดสกมาเลือนมวย
ทำไมโลกเซล
จากน้ำมันทาสำรอยอะไร
มาแล้วจบมาก่อน
จากนี้ต้องจูบแล้ว
ดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
บอกมานะ ไปนอน ไปนอนดีกว่าจะต้องมารับเรื่องอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับการทำแกงแล้วมันเผ็ดมันพริกมันหกลงไปแล้วมันเผ็ดเกินเลือนมวยก็คือเลื่อนน้ำมันมวย
นึกดีๆสิ นึกดี
นึกดีๆเนี่ย ตรงไหนที่ต้องนึกดี
ๆนี่ไงตรงนี้ไงทำมากระโลกเซล
อ้าวคุณต้องตอบแล้ว
ตอบอะไรวะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำพริกหกลงไปในแกงแล้วก็มีน้ำมันมวยลื่นใส่ลงไป เผ็ดเข้าไปใหญ่เลยครับแล้วก็มีไทม์ไลน์อื่นๆมันข้ามโลกมาแซวจากนั้นเนี่ยก็โดนเปลี่ยนเป็นท่าทาสโรมดักยะ
ชื่อธาตุ
แล้วก็พอแล้วจบมันดีกว่า
โอเค
เก่งมากที่แปลออกมา
ใครเป็นคนพิมพ์นี้
น้องปาย
อาจิ๋วเหรออาจิ๋วให้ถูกไหม
ในนี้มีถูกแค่หนึ่งคำ
คือคำว่า
มวย
มวยเหรอโอ้โห
มันยากเว้ย มา ตอนเด็กๆปอยมันแกล้งจิ๋วโดยการเล่นมวยปั้มแบบที่ดูมาในทีวีทำท่าโชกแสลม
ทำมันลกกระแซวคือโชกแสลม
จากนั้นก็ต่อด้วยท่าโค้ดลาย พอเล่นจบมันก็จะ cover เป็นนาติง แล้วก็พูดว่า Happy Birthday หลานจิ๋ว
โอเคข้อนี้เจ๊ปามไม่ได้คะแนน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ถัดมาตาปลอย
ใครตีไทยมา
มึงเนี่ย ใครยังไม่ทายมั่ง
น้องปอยกับเจ๊ปาม
จิ๋วก็ได้เฮ้ยเจ๊ปามเลยเหรอเพราะว่า
สลับกัน
ส่งแล้วเหรอ
ส่งมาแล้วเอาอ่านก่อน
เหี้ย โคตรเหี้ยเลย ตายห่า
เจ๊ต้องแปลออกแน่นอนเพราะว่าเจ๊มีความเป็นแม่สูงมาก
ยากบอกเลย
โอเคคุณปอยพร้อมนะครับ
ครับ
เริ่ม
มา
ยัง
ปอย แม่พอกูอะ ไพรอะไรวะไพรฟอรอเฮ่มีคำว่าเฮ่ตะหลำ เฮ่ตะหลำ
เฮ้ยยันแม่ยากว่ะ
คือบื้อคือ ท้า
มึงก็ขยันนะขยันอ่านนะ ลืมตาเหอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะไม่เหมือนเดิมด้วย
คือเราต้องลองค่อยๆแกะเรา
4
ค่อยๆแกะ
3
ค่อยๆแกะทีละไอ้ตรงเนี้ยเผื่อบางทีนิ้วมันอาจจะ
หมดเวลา
ผมเลือกมาถูกคน
ก่อนที่มึงบอกเลือกทุกคนมึงรับโชว์ผลงานมึงก่อนหนักกว่าเจ๊ปามอีก เจ๊ปามอ่านมาสิอ่านทั้งหมดก่อน
อ่านไม่ออก พะไทยฟรอสโฟมูนาขุนเฮตะหลำ
ขงเงาเงะซึบว่าถ้าฟ้าฟ้ามัทนะขืบนะกะหัน เทนา
หรือว่านี้เป็นรหัสมอส
หรือเป็นกลอนหรือเปล่ามัทนะขืบนะกะหันนะเทนาอาเกก้นไข่ไม่หีพกหนผึ ตั้งไถนดที
ลือนา
ลือนา
ผมปิดตาเขียนก่อนเอาคุณแข่งกับผมแม่
จุติ
พระจุตาตือคาลาไคโพ
หรือว่าจุติแบบอยากมีลูกหรือเปล่า
เชิญมาจุติ
เบเกอรี่เปล่า
จุติฟ้องเรื่องอะไรเหรอ
บอกเลยว่าไม่น่าฟ้องเรื่องนี้ ไม่น่าไปฟ้องมา
นั้นเจ๊จะตอบจาก keyword จุติก็คือก็ชอบออกกำลังกายแต่จิ๋วไม่ชอบออกกำลังกายแล้วไปวิ่ง
น่าสนใจ
ใช่แล้วไปวิ่งแล้วที่หาดใหญ่เนี่ยมันจะมีร้านจุติเบเกอรี่ ก็คือจิ๋วจะวิ่งถึงแค่ร้านจุติเบเกอรี่แล้วก็กลับบ้าน
ก็ไกลแล้วนะ
ก็บอกว่าไกลนะมึงก็ไม่คุณอ่านเฉลย
ใช้ได้
ได้
ประมาณ 90%
ถูก อ้าวเฉลย
เอาจริงนะกูว่าอ่านไม่ออกกันแน่ เอมาดูเจ๊ปามตะมันเขียนชื่อกอผิดตลอดจริงๆต้องเขียน trikachon มันเขียนเป็น เขียนว่าอะไร
ถ้าลึกขมล
บางทีก็เขียนทะลึกขชน ชื่อใครก็ไม่รู้เป็นพี่น้องกันแท้ๆ
เป็นพี่น้องกันแท้
ๆ
สิ่งที่บอยพิมพ์มา
พัดไทยมา
โอเคปอยไม่ได้คะแนน ถัดมาตากรอฮิรีฮิรี
พี่แม่ น้องบอยต้องเป็นคน น้องบอยต้องเป็นคน
จิ๋วแม่บ้าน
โอเคเนส่งมานะครับ
ดูดิว่าจะเป็นยังไงจะสู้ผมได้ไหม
ไม่มีใครสู้คุณได้เลย
3 2 1ไป
โอ้ยเหี้ยมืดตึ๊บ
โอเค
โอ้พอกันพอกันเนี่ยพอกัน
อย่าส่งมาเลย สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคือไปเรียนวิธีการพิมพ์
โอเคหมดเวลา
ไอจิ๋วมันชอบไอสัตว์ แล้วสัตตโดกะย่าสตอ อันนี้ไม่รู้ละ
ตอบ
โอเคขอตอบไอจิ๋วมันชอบอะไรสักอย่างขอเดาว่าชอบกินสตอโอเคเฉลย
ถูกครึ่งหนึ่งไง
สะอันไอจิอายสัตชะขะไออัก
ม้าไอจิ๋วมันชอบไอทัศน์
ไอทัศน์ไหนวะเพื่อนตอนอนุบาลหนึ่งมันชอบมาล้อว่าน้องปายเป็นแฟนกับไอ้ทัศน์ไม่ได้เป็นแฟนกับไอ้ทัศน์เป็น เชลสัตว์โดกะย่าสตอเขแต่โบ
แล้วมันโกหกว่ามันชอบแตงโม
ไอ้ผมก็เป็นเพื่อนตอนอนุบาลเรียนห้องเดียวกันหมดเลย
เสือก สรุปคะแนนจิ๋วได้1ปอยได้0เจ๊ปามได้0กอได้ 0.5 สรุปคนชนะคือไอ้จิ๋ว
นิดเดียวบอยพลาดนิดเดียว
โอเคและนี่ก็คือเกมฟ้องแม่แน่นะคะเดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายๆ EP ให้ดู
ก็บอกเลยว่าโจทย์ก้อยอีกอันนึงอะ
ยากกว่านี้อีกเหรอ
มึงพิมพ์เองมึงหลับตาแล้วมึงพิมพ์
พออีกอันมันก็เกรงใจคนไทยกูเจอชื่อมึงนี่กูค้างเลย
โอเค
โอเค
ใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถบอกมาได้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่อีกครั้งในรายการเอาฟ้องแม่
ฟ้องแม่แน่ดอก
ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดไลค์มึงเนี่ย กดแชร์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไป
จบ